ครับสวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มาเลาะอีกมื้อนี่ตอนเช้า เลาะเบิ่งอีกพี่น้องเอ้ย เลาะริมแม่น้ำสงครามมันนี่ มืดฟ้ามืดฝนเดี๋ยวนี้ ฝนไปตาตกแห้งมื้อนี้ หญ้าโอ้ขนาดเลย จอกไหลมาขนาดเลย พูดล่ะ มันมาแต่ใส่หลายเท่าบุนี่ จอก โอ้ เจ้าเอางัวมาล่าม อยู่นี่น้ำนี่ พูดล่ะ ตัวบักใหญ่เห็นนี่เนาะ ได้อยู่ อ๋อไปเบิ่งก่อนนะสะ ไปเบิ่งปลายามรอบก่อน ได้อยู่ติ ท่อ PVC นี่พอเอามาจากไหนนี่ โอ้ ท่อนิ้ว เฮ้ยว้า โอ้ได้ปลานี่เหรอ
กระสอบนึง
โอ้ ไอถุงหนึ่งพอดี
ถุงนึงหัวกระสอบนึง
ฮะ
พูดน่ะ
ยังอีกสอบหนึ่งพู โอ้ปลายังไงปลาอีก่ำ โอ้ โอ้ได้ขนาดสันมือนี่ได้คู่มือแบบนี้เหรอ
โอ้ยบ่มือเราสู
มีมือเนี่ยได้ดิ โอ้ ถุงที่สองอ่ะนะ
ปลาแดง
โอ้ไปก้อยปลาแดง
ปลาแดงเข้าปลาแดง
เอาไปก้อยปลาแดงด้วยกัน โอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆ <laughs> ใส่ถุงกันนี้เลย โอ้กระตากับบ่เอาใส่
ว้าย บนหลังเงาแพงๆเนาะ
โอ้ โอ้ได้สองถุงวันนี้ เข้าขนาดสันมือนี่เนาะ เมื่อวานนี้บ่ได้เนาะวานนี้เห็นอยู่เมื่อวาน
ได้อยู่เพื่อละตัว
เออ
ตัวก็ได้ไปปันไปกล้วยอยู่นั่นแหละ
เออ
แต่ว่าปลานางบุญมีได้บาทนี่
เอา
5 ตัว
มีแต่ปลาขาวติ
นี่ปลาขาวอ่ะ
โอ้ โอ้ไปก้อยปลาขาวอันนี้ คัก ผุนไม้แล้วผุนทางผุน ไปเบิ่งก่อนนะ เออ ผุนอ่ะ ไปเบิ่งก่อนนะสัตว์ เป็นไง
เอาไปก้อยนะอยาก
เอาเสียเอาอยู่ปลาคิวนะปลาก้อย ปลาคิวตัวน้อยมีบ่ เอ้ยได้ขนาดได้เลยนี่
ขนาดจะบาด
พี่เลิกวะ
ก็ไปเพื่อบ่มีค่ายังโอ้ยน้องโคตรว่าดีงามเข้าเลย
เออ โอ้มาได้กิเรกระโดดแท้ยังวะ โอ้ยยากขนาดเลย
รอบลอยตั้งแต่หลังแรกเลยเนาะ
มันฟูบ่
ไปรอบลอยเรา ในกอกพานหนึ่ง
เออ
กอกพานเสีย
อืม
โอ้กันแล้วเลย ลุกใหญ่ มีหลังไหนก็ได้
บ่ได้บ่จักโล
หัวหอด
บ้า ของกระเจ้ามันคือหมานแท้ซะ
หมานเป็นยาม แรงก็เอา
คู่มือก็บ่ได้ได้ล่ะบ่
กลางเวียนมัน
ของเรา
เมื่อวานเราก็บ่ได้
ตอนมื้อนี้ผัดโห ได้ขนาดมื้อนี้ มันไผอันย่างขึ้นมาโอ้
ได้ เป็ดงัดครับ เปิด ให้
เฮ้ยมึงดู
เปิดนั้นขึ้นแล้วก็ เปิดฝา
มีฝาเปิดดิ เปิดฝาได้โอ้ย โอ้ยป่าตัวน้อยเนาะ โอ้ ได้การอยู่นี่ยังใครอยู่ ว่าบ่ได้ก็ได้ โอ้ไม่แล้วพุ่น
อ่ะ
เอาออกให้ตัวนึงไอ้ซิด นี่ล่ะ เอาตัวน้อยหัน
เก่าเฮือนใกล้แดงพุ่นละบอลเล่ออกพุ่น
เออเอาสัน เออ โถ
ได้ตัวเดียวนี่
ปนาง <laughs> โอ้ โอ้ เอาปลาย้อนก็ได้เนาะ ปลาสะแงง โอ้ได้หลายๆนี่ก็บ่ได้ปลาสะแงงอันนี้ ไปแกงใส่หน่อไม้ส้มนี่นะแซ่บใช้ได้
เอาเลยแม่เลือกเอาไปแกง
บ่ดามเท่านี้หนึ่ง
โอ้ยพอแกงอยู่ ปดปลาหมูคายหมูนี่ตื่ม
อ๋อ โอ้พุ่นละไปเบิ่งเฮือนแม่ค้าพุ่นละบาดนี้
ไปรวมยอดอยู่เลย
ไปรวม <laughs> ไปเบิ่งอยู่ทางพุ่นแหละ แม่ค้ารับซื้อก็ได้มื้อนี้เป็นได ไอ้ขึ้นไปเทิงพุ่นพี่น้อง
เทผ้าใบ
เฮ้ยอันนี้เบิ่งดู เทเลย โอ้ เจ้านี่อันนี้
มันจังแม่นของแท้
นี่มันจะเป็นปลารอบอันนี้ โอ้ปลาหลาดใหญ่ก็มี
ปากข้อก็ได้
โอ้
ปลานางใหญ่เราสองตัวโลที่ละ
กูล่ะ
ปลา
มึงเบิ่งเอา
โอ้
ปลาลักทาม
กูล่ะ
ปลาลักทามบ่อน
ปลานาง
กูล่ะ
แพ้แล้ว
วันนี้ว่ากิโลละจักบาทอันรุ่นนี้
เอาเบ๊ะได้มาหุบป
300 พุ่นอ่ะ
ลาดเลย
โอ้
โอ้มีปลานางใหญ่ปลานางใหญ่ล้วนๆเลยบัดนี้
เบิ่งได้ไหม
ปลานางกลางเป็นตัวเดียว
โอ้ได้การแบบนี้
มีแต่คนดัง
โอ้เราหมานว่ะ
กูล่ะ
ตีนะไม่พยายามให้เราปีเราไปรักษาตาจะรุ่นนี้ยาม
ก็เบิ่งปลานางตัวนี้กันนะ โอ้มันใหญ่แท้นี่
คุณโยกขึ้นสาม
ว้า
ล้าน
โอ้
ญาติน้อง
เอ้ย
เป็นปนางตายมันใหญ่แท้
เอา รายการเจ้านี่ใครอยู่
เบิ่งนี่เด้อวันนี้
นั่นน่ะ
เออ
เรียบร้อยได้นี่ร้านนั้นออกมาให้ร้านเด้อบัดนี้เด้อ
มาเบิ่งน้ำบ้านแม่ค้ามื้อนี่
แกงปลาขะแยงข้าเลยนี่
โอ้ยเอาทานใส่จบเจือลุงชิดมันที่บ่ได้กินเลยนี่
แกงปลาขะแยงขึ้นไหมชุ่มเลยได้สายเราใหญ่เนี่ยมันอยากได้ปลาขะแยง